นั่งมอเตอร์ไซค์ระวังนะ ผู้หญิงบางทีผ้าหรือเสื้อชายผ้ามันยาว
ค่ะ
มันไปพันอะไรได้แม้กระทั่งพระเมื่อเช้าเนี่ยปรากฏคุณผู้ชมครับ
เออ
จีวรเข้าไปพันโซ่เข้าไปพันล้อ
อืม
มอเตอร์ไซค์ล้มนะฮะ งานนี้พระท่านเจ็บ นี่คุณผู้ชมดูสิ
อืมพันแน่นเลยอะ
ต้องตัดเลยอ่ะ
ค่ะ
เพราะมันหมุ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 นจีวรเนี่ยมันดึงออกมาไม่ได้แล้วต้องตัดแบบนี้นะครับ เหตุการณ์เกิดเมื่อเช้านี้เลยคุณผู้ชม บนถนนเทพรัตน์นะครับ ก็คือบางนาตราด กิโลเมตรที่ สี่สิบเอ็ด ตรงขาเข้าชลบุรีนะครับ ในพื้นที่อำเภอบางปะกง ทีนี้เนี่ยไปเจอไปเจอวินมอเตอร์ไซค์ก็บาดเจ็บเหมือนกันนะ เพราะว่าไม่มีใครที่ทันตั้งตัวพระก็เจ็บวินมอเตอร์ไซค์ก็เจ็บนะครับ
ค่ะ
เอ่อ เป็นพระลูกวัดบางวัว เจ้าหน้าที่เนี่ยก็นำตัวส่งโรงพยาบาล คือพระท่านก็บอกเลยบอกโอ้โหตอนเช้าแบบนี้นอนเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีห้าหกโมง เช้าอ่ะกำลังออกจากวัดไปรับบิณฑบาตที่ตลาดบางวัว
อืม
พอไปถึงที่เกิดเหตุปรากฏคุณผู้ชมจีวรครับ มันยาวไม่ทันระวัง
ค่ะ
เนี่ยเข้าไปติดกับโซ่เข้าไปติดกับล้อ กลายเป็นว่ารถเสียหลักล้มลงอย่างแรง พระท่านไม่ได้เจ็บมากเท่าไหร่ แต่คนที่เจ็บหนักที่สุดก็คือคนขี่มอเตอร์ไซค์
ค่ะ
นะครับ ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลไปนี่เอามาเตือนกัน
ค่ะ